สวพอุบลช่วยประชาชน
ข่าวมาฝากนะครับก่อนที่จะจบรายการวันนี้นะครับอย่างที่ได้กล่าวไปนะฮะช่วงต้นรายการถึงเรื่องของอุบลนะฮะเปิดตลาดสีเขียวนะฮะเป็นตลาดนัดสีเขียวนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นครั้งแรกของอุบลราชธานีนะครับมีรายละเอียดของข่าวมาฝากนะครับชาวอินทรีย์เมืองดอกบัวเฮนะฮะบอกว่ารัฐเนี่ยเปิดตลาดนัดสีเขียวครั้งแรกของจังหวัดชูสินค้าอินทรีย์ไร้สารเคมีนะครับซึ่งวันแรกก็ยอดจำหน่ายเป็นที่น่าพอใจนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานะครับที่ชั้น จี นะครับห้างซิตี้มอลล์สุนีนะครับสำนักงานพาณิชย์อุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลนะครับโครงการสร้างเสริมศักยภาพเกษตรกรด้านเกษตรอินทรีย์นะครับหรือว่า อี ยู แล้วก็มูลนิธิสื่อสร้างสุขนะครับร่วมกันเปิดตลาดนัดสีเขียวกินสบายใจแห่งแรกของจังหวัดอุบลนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนะฮะสร้างการตระหนักให้ประชาชนทั่วไปให้ความสำคัญเรื่องของการกินอาหารที่ไม่มีสารพิษตกค้างนะครับแล้วก็เป็นการเปิดพื้นที่ให้เกษตรกรได้มีสถานที่จำหน่ายที่ถูกต้องสะอาดและเป็นหลักแหล่งนะครับนอกจากนี้ยังเป็นการขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์อุบลราชธานีเมืองแห่งเกษตรอินทรีย์ด้วยนะครับทางด้านของคุณพ่อปิยทัศน์ทัศนิยมนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายเกษตรอินทรีย์บ้านหนองมังอำเภอสำโรงนะครับซึ่งได้เปิดเผยว่าการจัดให้มีตลาดสีเขียวในครั้งนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าอุบลราชธานีมีความพร้อมในเรื่องของสินค้าเกษตรอินทรีย์เพราะปัจจุบันตลาดนัดสุขภาพเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายต้องการให้เกิดขึ้นนะครับถึงแม้ว่าอุบลจะมีตลาด สดสีเขียวนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในวงแคบจึงจำเป็นต้องเปิดตลาดสดนะฮะให้คนทั่วไปเนี่ยได้เลือกซื้อได้อย่างสะดวกนะครับนอกจากนี้ยังเป็นการประกาศว่าอุบลราชธานีพร้อมที่จะเป็นจังหวัดเกษตรอินทรีย์ด้วยนะครับทั้งนี้ตลาดสดสีเขียวกินสบายใจของอุบลราชธานีก็มีกฎระเบียบข้อบังคับก็คือสินค้าทั้งหมดจะต้องเป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์นะฮะไม่ใช้ปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีอื่นทุกขั้นตอนนะฮะของการผลิตในขณะที่เมล็ดพันธุ์ก็ไม่ใช้เมล็ดพันธุ์ จี เอ็ม โอ นะฮะหากเป็นอาหารตามธรรมชาติต้องระบุแหล่งที่มาให้ชัดเจนนะครับพร้อมกันนี้แต่ละร้านจะต้องได้รับการตรวจสอบจากคณะกรรมการด้านอาหารแปรรูปนะฮะซึ่งอาหารแปรรูปเนี่ยจะต้องไม่ใช่ ผงชูรสนะฮะก็คือไม่ใช้ผงชูรส ไม่ใช้สารกันบูดนะฮะสารบอแรกหรือว่าสารปรุงแต่งที่เป็นอันตรายทุกชนิดนะครับอย่างไรก็ตามการเปิดตลาดสดสีเขียวครั้งแรกนั้นมีผู้จำหน่ายทั้งสิ้นนะฮะสิบแปดร้านจากเครือข่าย เกษตรอินทรีย์ของอุบลนะครับซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักลูกค้าส่วนใหญ่ก็ มาจับจ่ายที่ห้างสรรพสินค้านะครับ อ่า ก็ ก็คือมาจับจ่ายที่ห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับ แล้วก็แวะมาที่ตลาด อ่า สดสีเขียวอินทรีย์นี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นไปอย่างมีความสุขนะครับ สมกับชื่อตลาดนะฮะ ตลาดนัดสีเขียวกินสบายใจนะครับ ก็ทุกวันเสาร์นะครับ ที่ห้างซิตี้มอลล์สุนีนะครับ ถือว่าเป็นตลาดสดสีเขียว อ่า ติดแอร์ด้วยนะฮะ <laughs> เป็นตลาดสดติดแอร์นะครับ แล้วก็เป็นแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็ทุกวันเสาร์นะ
ฮะ
ก็ไปเจอกันได้ที่สุนีชั้นจีนะคะ
ครับ
ซื้อเอ่อผักผลไม้นะคะ สินค้าอินทรีย์ ต้องบอกว่าเป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์นะคะ
ครับ
สวพอุบลช่วยประชาชน